เรื่องของรอยสักเราจะพอจะ ช่วยติดต่ออะไรยังไงมีคนติดต่อมีคนพยายามจะช่วยเรื่องรอยสักบนใบหน้าหรือยัง
มีมีช่างมังกรครับ
มีใช่ไหม
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวจะหาวิธีนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปท่าน คือจริงๆรอยสักมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าคนจะดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงนะ
ทีนี้การลบมันไม่ใช่ว่าลบครั้งเดียวจบ
อืมอืมมันต้องใช้เวลา
อ่าต้องลบไม่รู้กี่ครั้งจะจบเพราะนั้นเขาก็จะมีปัญหาในช่วงอยู่ขอนแก่นจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเดินทางอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
เขาเลยต้อง
อืม
คิดดูก่อนถ้าลบครั้งหนึ่งแล้วมันต้องลบตลอด
อืมอืม
หลายครั้งใช่ไหมลูก
ครับ
สามครั้งครับ
สามครั้ง
พี่ก็ว่า ต้องเดินทางไปกลับสามครั้ง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองหาวิธีให้นะครับเพื่อที่จะให้
ครับ
ให้หนุ่ยได้ในสิ่งที่
ครับ
หนุ่ยต้องการเนาะทีมงานต่อสายแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์นะฮะอาจารย์อยู่ในสายกับเราใช่ไหมครับซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังใช่ไหม ใช่ไหมครับตำแหน่งท่านปัจจุบันใช่ไหมครับซึ่งท่านพลเข้ามาเพื่อที่จะ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ของ
การลบรอยสัก
ลบรอยสักตรงนี้นะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะมิ่งขวัญค่ะ
ครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์เอออาจารย์ครับผมขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับพอดีผมนั่งอยู่คุณหนุ่ยนะฮะคุณหนุ่ยเขามีรอยสักที่ที่ใบหน้าผมไม่ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ได้เห็นภาพของของคุณหนุ่ยยังแล้วนะครับ
ถ้าถ้าถือว่าเป็นหน้านะคะอาจจะว่าตีประมาณสักครึ่งหน้าแล้วกันเนาะ
ครับครับ
ก็เวลาที่ทำจริงๆเนี่ยก็ประมาณสามสิบถึงเอ่อสี่สิบห้านาทีไม่ไม่นานมากอะค่ะ
ฮะ
เพราะงั้นโดยเฉลี่ยนะคะ ก็จะประมาณห้าถึงเจ็ดครั้งค่ะ
ห้าถึงเจ็ดครั้งนี่ก็ตีไปประมาณเป็นปี
ยกเว้นว่าเป็นสี ใช่ ยกเว้นว่าจะเป็นสีที่สียากๆอะค่ะ
ของคุณหนุ่ยตอนนี้มีที่มีที่ผมเห็นนะครับก็คือสีดำซึ่งสีดำมันเริ่มจางแล้วล่ะครับแล้วก็มีสีแดงครับสีเหลืองไม่มีไม่มีสีเหลืองเนาะไม่มีสีเหลืองครับมีสีดำกับสีแดงครับ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะเป็นเคสที่ไม่ได้ยากมากอะค่ะแต่ว่าก็คือต้องใจเย็นๆเนาะ
เท่านั้นฮะ ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมครับ ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมฮะอาจารย์ใช้เวลา
ค่ะไม่ไม่
รวมๆ
น่าจะไม่เกินปีหนึ่งค่ะ ถ้าไม่ไม่มีสีอะไรที่ยากเย็นมากค่ะ
ทำทำต่อครั้งประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
แล้วแต่แล้วแต่พื้นที่อะค่ะ แล้วแต่จำนวนช็อตของเลเซอร์ที่เราจะต้องยิงไป หรือว่าแล้วแต่ว่าเราจะใช้เลเซอร์เครื่องแบบไหน ถ้ามาที่รัฐของรัฐเราก็โอเค ค่าเฉลี่ยก็ประมาณสามพันจนถึงเจ็ดพันต่อครั้งไม่เกินนั้นนะคะ
ต่อครั้งใช่ไหมครับ นี่คือโรงพยาบาลรัฐใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถ้าถ้าครึ่งหน้านะคะ ค่ะ
อ่าประมาณเนาะ โอเคพี่หนุ่ย
ค่ะ
เดี๋ยวผมทำให้
ครับ
โอเคไหม
ครับ
โอเคนะผมทำให้นะครับเดี๋ยวยังไง
ค่ะ ถ้าจะมาก็เชิญนะคะ
ที่ไปหาอาจารย์ได้เลยไหมฮะ
ค่ะ
หรือหรือยังไงฮะ
ได้ค่ะได้ได้
ได้นะครับอาทีมงานทีมงานเดี๋ยวติดต่อขอบคุณมากนะครับอาจารย์
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะครับอาจารย์โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พูดละ
ครับ
ทำให้ นะโอเคเปล่า ตอนนี้ผมมีเวลาอีกนิดนึงนะฮะคุณอยากจะบอกอะไรกับสังคมหน่อยครับเพราะว่าที่เราคุยกันนอกรอบก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยผมคิดว่าคุณมีอะไรในใจอยากจะบอกสังคม คุณอยากจะบอกอะไรสังคมหน่อยไหมฮะ
ผมก็เลิกทุกอย่างครับ แล้วผมจะเป็นคนดีครับ ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนครับ
แต่ก็มีคนพูดเหมือนกันนะฮะในโลกออนไลน์เนี่ยบอกว่าเนี่ยลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นซึ่งผมฟังแล้วผมรู้สึกเจ็บแทนนะฮะบอกคุณลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอ่ะพ่อคุณทำอะไรไว้เดี๋ยวสักพักเนี่ยรอดูลูกไม้ก็คือหมายความว่าคุณเนี่ย อาจจะทำตามคุณจะตอบอย่างนี้ไงฮะ
มันอยู่กับ สภาวะแวดล้อมครับ ถ้าคนกดดันมากๆ
อืม
ผมก็จะ เป็นแบบอาการนี้ครับแล้ว
อืม
ผมก็ ไปปรึกษาพ่อหน่อง
อืม
คือคือผมเห็นด้วยนะที่หนุ่ยเนี่ยจะเป็นแบบลูกไม้ไม่ไกลต้น
ว่าทำยังไง
ฮะ
แต่ไม่ใช่ต้นสมคิดแต่จะเป็นต้น คุณหน่องฮะผมมั่นใจฮะ
เป็นต้นของคุณครูต้นของพ่ออีกคนหนึ่งของเขา
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ชิดกับผมมากกว่า แล้วก็ในขณะที่ผมผมผมไม่ได้สอนด้วยคำพูดแต่ผมสอนด้วยการกระทำแล้วคนอุดรก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าหนุ่ยเนี่ยจะเดินตามทาง พ่อหน่องมากกว่า ไปช่วยงานสังคมอะไรได้ทุกวันนะฮะหนุ่ยก็จะซึมซับตรงนั้นหนุ่ยลูกไม้ไม่ไกลต้นแน่ครับแต่ไม่ใช่ต้นสมคิด
ครับ ครับ
แต่เป็นต้นครูตะวันประทีปเป็นที่รับสูง
ต้นครูหน่อง ครับอ่ะ โอเคไหม ฟังพี่ทุกวันวันนี้เนี่ยที่มาคือเปิดโอกาสให้หนุ่ยได้พูดเปิดโอกาสให้หนุ่ยได้แสดงความรู้สึกข้างในว่าจริงๆพ่อส่วนพ่อ ลูกส่วนลูกไม่เกี่ยวกัน สังคมบางคนตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจแล้วก็จะรุมประณามบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอะไรบ้างเนี่ยไม่ต้องไปฟัง ถูกไหม
เข้าใจว่าหนุ่ยหนุ่ยรับได้สิ่งที่เขาพลาดแต่เขารับไม่ได้กับสิ่งที่เขาเขาไม่สามารถที่จะลบได้ก็คือเขาพลาดเลยที่เกิดมาเป็นลูกสมคิด และเลยต้องมาโดนสังคมประณามอย่างเงี้ยซึ่งตรงนั้นเขาเลือกไม่ได้เลยแต่สิ่งความผิดที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนได้นะฮะแต่ตรงนี้เท่านั้นเองที่เขาเปลี่ยนไม่ได้เมื่อมันเกิดมาแล้วเขาไม่สามารถเลือกเกิดได้บังเอิญเกิดมาเป็นลูกสมคิดในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะที่ที่ได้อยู่ สังคมก็เลยมองว่าเมื่อคุณเกิดมาเป็นลูกสมคิดคุณก็จะต้องเป็นอย่างนั้นซึ่ง มันไม่เป็นธรรมนะฮะ
ไม่เป็นธรรมมากเลยฮะ
ครับ
ผมเรียกขอเรียกพ่อหน่องแล้วกันเนาะมันไม่เป็นธรรมจริงๆเลยแต่สิ่งที่พ่อหน่องพูดเนี่ยผมเชื่อว่าความรักที่พ่อหน่องให้
ครับผม
ความผูกพันที่พ่อหน่องให้เขาจะเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นของพ่อหน่อง
ครับ
ขอกระดาษทิชชู่ด้วยครับขอกระดาษทิชชู่ฮะให้คุณหนุ่ยหน่อยครับ โอเคไหม
ที่ผ่านมาก็โดนมาเยอะครับ
คนที่แบกรับจากปัญหาของสมคิดเนี่ยคือหนุ่ย
สังคมบางคนตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจแล้วก็จะรุมประณามบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอะไรบ้างเนี่ย
ผมฟังแล้วผมรู้สึกเจ็บแทนนะฮะเพิ่งย้ายจากขอนแก่นไปอุดรครับเพราะว่าอยู่ขอนแก่นไม่ได้กรรมมันมีจริง
ไม่ต้องไปฟัง ถูกไหม คุณพ่อโดนตัดสินประหารชีวิตคุณหนุ่ยรู้สึกไงครับ
เฉยๆครับทำใจแต่แรกแล้วครับคนเราต้องรับโทษตามกฎหมายอยู่แล้วครับเพิ่งย้ายจากขอนแก่นไปอุดรครับเพราะว่าอยู่ขอนแก่นไม่ได้ มัน ระแวงคนจะมาทำร้ายครับ
เขาอยู่จังหวัดนั้นไม่ได้เพราะว่ามันก็มีคนที่ไปกระตุ้นไปแย่พยายามให้เขารู้สึกให้เขากลับไปอยู่ที่เดิมไปในวงการเดิมไปอยู่ในโลกมืดประเด็นตรงนี้จะทำให้ทางนี้ต้องแบกรับกรณีที่พ่อสมคิดทำผิดแล้วเมื่อคำพิพากษามันไม่เป็นตามที่กระแสสังคมต้องการเขาก็จะมาลงที่ตรงนี้
เข้าใจ ครับ ต่อว่าเขาเลยเหรอฮะ
อาคนก็จะตอบมามามาโทษขออนุญาตนะสมควรตายอะไรอย่างเงี้ยจะประหารไม่ประหารมันขึ้นอยู่ที่ศาลไม่ได้เกี่ยวกับหนุ่ยเลยครับผมก็เลยอยากบอกสังคมว่าคุณต้องแยกแยะ
ตัวของหนุ่ยแล้ว สังคมก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าไอ้โทษประหารชีวิตจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ในกรณีของนายสมคิดนะฮะ
ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะถูกประหารมันมีกระบวนการอยู่ซึ่งระหว่างที่อยู่ในกระบวนการนี้ทางกรมราชทัณฑ์ก็จะไม่นำตัวไปประหารมันเป็นกฎหมายนะครับ
ครับ
แม้เจ้าตัวจะไม่ได้ขอนะทางกรมราชทัณฑ์ก็จะต้องยื่นคำร้องและผ่านกระทรวงยุติธรรมไปพูดตรงๆว่าประเทศเราเนี่ยไม่ใช่เป็นประเทศที่มีการบังคับใช้โทษประหารอย่างอย่างจริงจังเด็ดขาดอยู่ระหว่างครึ่งครึ่งกลางประเทศที่เจริญนะฮะยุโรปยุโรปเนี่ยโทษประหารไม่มีเลยนะฮะ
อืม คุณไปทางไหนแล้วฮะหรือว่าเราอยู่ครึ่งๆกลางๆแบบนี้
แนวโน้มของโลกเนี่ยเขายกเลิกโทษประหาร
นี่คือแนวโน้มของโลก
แนวโน้มของโลกก็ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐเหมือนกันนะในเรื่องของการนำประหารจริงเนี่ยนะฮะผู้กระทำผิดอาญาเนี่ยอาชญากรเนี่ยเป็นผู้ป่วยทุกความผิดจริงๆโดยหลักการเป็นคนป่วยนะ
โอ้เอาคำว่าป่วยมาอ้างอย่างนี้ทุกครั้งเหรอฮะ
ถาวร ป่วยฮะป่วยป่วยป่วยทางจิตนะฮะแต่ว่าป่วยนี่เป็นเป็นเอ่อเป็นตรรกะเฉย
ทำไมมันต้องปล่อยให้ถึงหกศพนะฮะท่าน
ถ้าเขาฆ่าคนแรกเนี่ยหรือคนที่สองเนี่ยเขาควรจะโดนจับแล้วนะเขาก็จะไม่มีโอกาสไปฆ่าใครคนที่สามที่สี่ที่ห้า
อ่ะท่าน ท่านพูดอย่างนี้แสดงว่ากระบวนการในการที่จะไปจับเขาเนี่ยมันไร้ประสิทธิภาพหรือเปล่า
พูดง่าย ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดไร้นะแต่ว่าไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
ผมถามตรงๆ ท่านบอกว่ามีโอกาสที่นายสมคิดจะออกมา
ไม่ออกฮะครั้งหลังเนี่ยโอกาสที่จะออกน้อยละน้อยแล้วยังไงก็ตามจะลดนู่นลดนี่จะไม่ถูกประหารนะฮะเขาก็ต้องถูกควบคุมตัวเนี่ยอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปียี่สิบปี
ครั้งหลังนี้ไม่มีแล้วอ่ะ อืม
ผมก็เลิกทุกอย่างแล้วครับแล้วผมจะเป็นคนดีครับไม่ทำให้ สังคมเดือดร้อนครับ
ทุกวันนี้ประกอบอาชีพอะไรฮะ
ขายปลาหมึกย่างกับแมลงทอดครับ
ผมฟังแล้วผมรู้สึกเจ็บแทนนะฮะบอกคุณลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นน่ะพ่อคุณทำอะไรไว้เดี๋ยวสักพักเนี่ยรอดูลูกไม้ก็คือหมายความว่าคุณเนี่ยอาจจะทำตาม
หนุ่ยลูกไม้ไม่ไกลต้นแน่ครับแต่ไม่ใช่ต้นสมคิด
ครับ
แต่เป็นต้นครูตะวันประทีปเป็นที่รับสูงเนี่ย
ต้นคุณหน่อย ครับที่บอกว่าเอ๊ะกลัวเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร
ที่ผ่านมาก็โดนมาเยอะนะครับผมเชื่อเรื่องกรรมมันมีจริงมันก็เป็นภาพหลอนแหละมั้งครับเพราะว่า
ครับ
ก็จะเห็นดวงวิญญาณ
ก็เลยบอกถ้าคุณพ่อโดนประหารชีวิตก็เลยบอกว่าจะทำบุญให้ทำศพให้ใช่ไหม
ให้แกไป